จะเอ๋ทุกคน อีแป้งมันสั่งมาให้บอกให้พูดอย่างนี้ วันนี้มาร์กหน้าทุกคน เนื่องจากเราเคยมาร์กอีไอไปแล้วตาเราบ้าง
หายางไว้ผมเอายางเอาไว้ผมก่อน เอายางมัดจุกน่ะอยู่ในกระป๋องอ่ะ นี่นะคะทุกคน ราคา
ไม่มี
มาหน้ากัน เดี๋ยวเข้ามาหากู
ฮะ
เดี๋ยวเข้ามา
อ่ะโอเคทุกคน อ่ะเอาผมให้หน่อย หน้าตาต้องดูดีเสมอ มึงจะเอายังไงอะ ทั้งหน้าเลยเหรอ ฮะ ดูมันทับดู เอ้ยดิโอ้โห อุ้ยมึงมีคิ้วสองชั้น
ถึงว่าทำไมด่าไม่เจ็บ
ทำไม
หน้าหนา
มึงทาคิ้วทำไมอะ
ไม่ได้โดนคิ้วเลย
โอ้โห ตอนนี้นะฮะมันเย็นแล้วมันแสบตามาก ตาลืมไม่ขึ้น
โอ้ยเขาตายแล้ว ขำเฮียอะไรหนาเอ้ยอย่ามาเทกูจะกลัว อย่ามาเฮีย
ปังกูเข้าใจแล้วไอ้กูขอโทษ ดูมันทำดิไอ้เหี้ยตอนทาก็ดีตอนลอก
มันก็ไม่เจ็บหรอก
บอกไม่เจ็บอ่ะ มันทาแค่นี่ทาแค่จมูกอ่ะเฮ้ยอยู่ข้างหน้า
มึงอยู่เฉยๆดิเฮีย
สนุกสีแกล้งกูอะ
อย่ายิ้ม จะทาปากแล้ว
กูบอกเลยกันกูคิดอะไรบางอย่างออกไปถ้าเกิดหมาเห่านะไม่แปลกอะไรกับการที่ ไปล้างรถคือต้องชวนเพื่อนไปด้วย อี เสียเซลล์เลยอีสัตว์ฉันเป็นมิตรนะอย่ามากัดฉันนะ
เม้มปากดิ
หนวดกูเรียบร้อย
แว็กออกให้หมด
อืม
ไม่ทันแล้ว
ไอ้แป้ง ไอ้แป้ง ไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
ดูมันทา ไอ้เหี้ยมึงทาสูงจนขอบตากูเลยติดเหี้ยขนาดนั้นล่ะ ขนคงขนคิ้วกูบรรลัยหมดแล้วอ่ะ ดีดีดี
ก็ดีๆเนี่ย
มันไม่ดีตรงเนี้ยหนวดอะ
มันไม่ทันแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่ทำหลุดอ่ะ
อีเหี้ย แล้วเขาจะรอล่ะ
ก็มึงไงเรา
อีแป้เล่นกู
มึงเป็นคนเรียกร้อง รอแห้งนะคะ รอแห้ง
รอแห้งนะทุกคนเราจะมาลุ้นกันว่าหนวดกูจะหลุดไหม
yes
ผ่านไปประมาณห้านาที ตึงมากเลย ดีไม่ว่าดีดูดิยิ้มไม่ยิ้มไม่ได้ยิ้มไม่ตึงไปหมดเลยเออเจอกันตอนรอดเลยกันตึงชิบหาย ก็ผ่านมาสักพักแล้วนะทุกคนก็ตึงตึงแบบตึงมากยิ้มไม่ได้ขยับ reaction อะไรไม่ได้เลยหัวเราะหัวเราะไม่ได้เลยอะอ้าปากไม่ได้ตึงนี่นะแห้งนี่ก็เริ่มแห้งแล้วทุกคนเห็นปะอืมที่ดอกเขาว่าหน้าตึงไปอย่างนี้นี่เองทุกคนตึงมากเดี๋ยวเจอกันเนาะ ไม่น่าเลย ล่าสุดไอโฟนจำหน้าไม่ได้ อะไร
ลอกไง อีสัตว์
ยิ้มทำไม
เออ <laughs> นายยุ่งเดี๋ยวมา
เออ โอ๊ย อีเจ็บอะโอ้โหขนหน้ากูหมดแล้ว โอ้ยเจ็บ เขาเรียกว่าการคลีนหน้าเนาะอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยอย่าตึงดิอย่าทำหน้าตึง
อือหืออีสัตว์ลอกหนังหน้ากูไปเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่ามาดีๆเหี้ย
เจ็บมันเจ็บโอ๊ยหมด
แล้ว สักทีเดี๋ยวอีสัตว์คลิปยาว
โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยเป้าตาหลุดแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเจ็บอ่ะ
เออ
อืม
เห็นไหมบอกแล้วว่าหนวดไม่หลุด
โอ๊ย
เออเหี้ย
โอ้โห นี่คือทั้งหน้าทุกคน มีแต่ขนหลุดเดี๋ยวไม่มีอะไรหลุดเลยอะไรเนี่ยเอาออกนี่เนี่ยอะไรปัดฟ้าหน้าดำเหรอ นี่ถีบให้อีเหี้ย นี่ทุกคนมันก็ เป็นแบบนี้ดูหน้าดิ มันมาขูดออกให้หมดเลยแป้ง เร็วๆมันขูดออกให้หมดเลยดูมันทำดีเนี่ยอยากล้างหน้าแป้งขออยากเล่นนะนะได้ปะ จะไปลองใช้นี้กันบาโลดโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองใช้อันนี้กันคลิปนี้เป็นคลิปว่างๆอ่ะแหละเหมือนคลิปที่แล้วแหละว่างๆคราวแล้วก็ไปล้างรถคราวนี้มามาร์กหน้าแล้วลองใช้ฟอริโอ นะฮะ โอ้ยดีอ่ะ สนุกกูอีกกูเออคือ ไม่ต้องนี้กินแล้วป่ะคือแบบก็อย่างนี้ไปเลย บาย